มันเห็นคุณเจ้าของอะครับ รักไอ้ตัวนั้น เพราะไอ้ตัวนั้นต้องบอกบอกตรงๆว่าพอมันโดนใจเราจะดุมันน้อยถูกป่ะ
อ่า ครับ อ่าใช่
อ่าเหมือนกับว่าเขาโดนใจถูกป่ะเราก็จะคุยกับเขาดีๆโอ้โหงั้นอย่างงี้ใช่ไหมและไอ้เนี้ยมันแสบพอมันแสบปุ๊บมันมองสิ่งมันมองครับ มันมองเราอะตัวเล็กกว่าไอ้โคโค่
อ่า
อันนี้เป็นโซ society ของหมาแล้วนะไอ้นี้มันชนะพี่ไง
อ่า อ่า
มันมองเรากระจอก และคราวเนี้ยความดุดัน
กลายเป็นเราอยู่ต่ำสุดของห่วงนี้เลยใช่ไหม
ถูก เพราะว่าเพราะว่าที่เขามองครับ มันจะกลายเป็นสามชิ่ง
ครับ อ่า
นึกออกไหมแต่เราก็จะรู้สึกว่าพวกแกนะมันซนมากฉันเลยต้องดุแกคราวนี้ไอ้จังหวะที่เราพยายามดุมันพยายามสอนมันนะครับ มันมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วมันมั่นใจว่า เฮ้ยไอ้ตัวเก่งๆฉันยังใครมาได้เลย
อ่า
แล้วของคนนี้จะเหลืออะไร
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
แล้วก็สายนะครับ ถ้าใส่ถูกคุณบอลไม่ต้องไปขยับนะ
ครับ
เพราะถ้าขยับปุ๊บน้องหมาอาจจะลองไอดู แล้วคราวนี้มันจะรู้มากครับ พอไอปุ๊บพ่อจะจับคราวนี้มันไอตลอดเลย หมาปอมเนี่ยมันจะเก่งดราม่านะ
อ่า
ความจำมันไวแล้วดราม่ายังไม่ทันทำอะไรเลยแบบสมมติมันไอจนแบบคุณบอลจับบ่อยๆอ่ะหมาบางตัวมีนะ ใส่ปุ๊บ <coughs> มีอย่าไปล้อเล่นกับปอมนะ
จริงๆคือเมื่อกี้อะตอนอันเนี้ยมันพยายามวิ่งแล้วมันก็ไอ
ไอโชว์ฮะ
เออพอพอล้างปุ๊บมันไอเลย
อ่าไอเราก็หยุด
อ่าเราก็หยุดครับไม่ไม่กล้าล้างมัน
อ่าจังหวะแรกคือซ้ายมือไม่ล้ำหน้าถูกไหมนี่ยืนถูกต้องทั้งหมดผมบอกคุณบอลถ้าเตรียมพร้อม standby คือแบบนี้คราวนี้จะเห็นนะครับคุณบอลหันข้างนี้ถูกไหมน้องหมาหันอย่างนี้มือห้าสิบซึ่งเราจะไม่บังคับให้เขาหันทางเดียวกับเราเพราะเราต้องดูว่าเหตุการณ์วันนี้ตอนนี้เขาร่วมมือเรากี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเขาไม่รู้สึกปลอดภัย เขาจะยืนยืนดึงแล้วหย่อนถูกครับดูกระโดดดูอะไรก็ตามหรือดูไม่ปลอดภัยครับเขาจะยืนรับแรงปะทะเราจะต้องกลับหลังหันเท่านั้นที่ผมให้คุณยืนคุณบอลยืนเนี่ยเพื่อให้คุณบอลชินกับการกลับหลังหันนี้เวลาเราสอน leader walk ครับมันจะเข้มข้นมากคำสั่งจะน้อยมากเพราะเราจะโยนหน้าที่ duty เขารู้เลยว่าถ้าไปกับพ่ออยู่ซ้ายมือ standby และโฟกัสมีสมาธิกับพ่อตลอดเวลาเขาต้องรู้เองด้วยว่าคุณบอลกำลังหยุดแล้วแล้วเขาจะต้องรู้สึกปลอดภัยแล้วนั่งหรือหมอบคุณบอลไม่ต้องสั่งนั่งเลยหยุดปุ๊บน้องหมารู้เองปลอดภัยนั่งมองเราจะโยน duty หน้าที่เป็นหน้าที่ของโรเซ่บ้างเนาะเพราะเราประคบประหงมเขามาเยอะแล้วตาเขา enjoy แล้วบ้างเราไม่เราไม่ support เขาแล้วนะเขา support เราบ้างลองดูครับคุณบอลลองกลับหลังหันให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือตลอดโอเคแล้วเดินไปเดินเลยเวลาเขาเดินตามให้หย่อนสายนิดนึง ใช่สวยครับโอ้สวยเลยสวยเลยดึงต่ำๆนะถ้าเขาไม่ยอมโอเคแต่ถ้าเขายอมให้อยู่ซ้ายมือตลอดเวลาใช่ดึงซ้ายดึงซ้ายซ้ายซ้ายแล้วหย่อนซ้ายแล้วหย่อนอีก ยืนคู่กันครับหันทางไหนไม่ซีเรียสโอเคหย่อนถูกเลียทับพิงคือการข่มตอนนี้ขาเขาโดนรองเท้าคุณบอลคุณบอลกระเถิบมานิดนึงใช่นี่เราจะไม่ให้เขาแตะตัวถ้าเราไม่อนุญาตเราจะตัด power เขาทิ้งให้หมดเพราะตรงข้างหลังคุณไม่มีอะไรเลย แกล้งหันเห็นหูไหมหูกระดิกแล้วหัวตังสุนัขไม่หลอกกันเราจะทำจนกระทั่งโรเซ่ยอมคุณบอลตอนนี้ถ้าคุณบอลเห็นมันหายใจแรงนั่นคือการเกี้ยวของเรียกขึ้นในทางบวกตอนนี้สิ่งที่ผมไม่เห็นเลยหางไม่ขยับออกจากกลางหลังเลยแต่เมื่อไรก็ตามที่มันไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยหางมันจะกระเถิบมาที่ก้นและสามารถคลายตัวออกได้ที่มีปัญหาอยู่นิดนึงความ smooth คือคุณบอลน่ะจะไปหยุดชะงักอยู่ตรงขากลับตรงนั้นนิดนึงเราพยายามจะชะงักแล้วก็ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าหูกระดิกแล้วแต่สมมติว่ากลับไปที่บ้านรอบเย็นเรายืนอย่างนี้ปุ๊บแล้วน้องหมาเกิดปลดล็อกนั่งหรือหมอบเลยปุ๊บเราพอเลยนะเมื่อไรก็ตามที่เขาคิดได้ว่าเขาผิดเรื่องอะไรแล้วเขาลอง fade out คือเลี่ยงที่จะไม่ทำมันจะไม่โดนคราวนี้น้องหมาจะเริ่มคิดตามครับอ๋อถ้ามีไอ้นี่แก๊ปมาฉันไม่เห่าไม่โดนเว้ยสุดมันก็จะเลือกที่จะไม่เห่าพอมันไม่เห่าปุ๊บคุณบอลก็ไม่ต้องทำตกลงเรื่องอะไรวะพ่อถึงเอาสายมาใส่ฉันวะ
อ๋อ
คือเราสอนให้มันคิดอย่างเดียวครับเราไม่สอนให้มันกลัวคือเราไม่ใช่แบบใส่ให้มันกลัวนะเราใส่ให้มันคิดว่าที่เริ่มโดนฝึกที่ไม่ใช่แค่เช้าเย็นปกติรอบนึงเนี่ยเพราะแกนะแกคิดให้ได้ว่ามันเรื่องอะไรมีจังหวะที่มันลืมเห่าคราวนี้มันจะเริ่มดีครับพอมันดีปุ๊บอย่างที่ผมบอกเราก็จะ support ด้วยขนมละพอมันเริ่มไม่เห่าบ่อยๆเข้าเราเซ่เก่งมากแล้วให้ขนมปุ๊บคราวนี้มันจะเริ่มชอบแก็บ อ่าเราเราเคลียร์เรื่องที่มันไม่เข้าใจก่อนพอมันเข้าใจตรงกับเราแล้วปุ๊บพอมันลืมเห่าปุ๊บเราจะ support ด้วยการขนมไปแกมาแล้วเดี๋ยวพ่อต้องชมเสียงสูงแล้วก็มีขนมด้วยคราวนี้มันจะชอบทุกคนที่มาครับนี่คือเปลี่ยนวิธีกับเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิดนะครับเราจะไม่ห้ามเราจะไม่ฉกเพราะว่าเวลาที่มันเห่าแล้วมันฉกอ่ะถ้ามุดเจ้าของ power ไม่ไม่อยู่จริงๆอ่ะสักพักอ่ะพอมันไม่กลัวปุ๊บมันก็จะกลับมาเห่าเห็นไหมหันมาเองนี่คือรูปมือร้อยบอลพร้อมไหมหนึ่งรอบครับไปเลยให้อยู่ซ้ายนะครับคุณบอลยืนไปเส้นเส้นอ่าขอตรงๆกลับเลยกลับเลยกลับเลยเลยถ้ามันตีวงอ่ะมันจะกลายเป็นว่าแทนที่มันจะดึงโฟกัสเรามันไปสนใจรอบนอกมันจะแค่เดินเป็นอ่าชูครับหยุดหูลู่แล้วเห็นไหมอันร้อยเห็นไหมหูกระดิกหยุดไม่ได้เห็นไหมหูกระดิกแล้วเดินเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเรารู้ว่าโอ้ครูเอกมาก็สอนเดินละมั้งแต่เวลาเดินแบบผมอ่ะมันจะมีนัยยะทุกทุกจุดทุก moment ของการกระทำกับเขาครับมันจะคิดตามมันไม่ใช่การเดินปกติที่แบบสอนเดินชิดชิดชิดไม่ใช่เพราะว่าวิธีเดินอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากแค่เจ้าของเข้าใจเจ้าของจะไม่สุกกดดันรู้สนุกอะแบบเดินง่ายๆเองไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยถ้าสังเกตตามันปลดล็อกนะตามันกลมลองดูเองได้ครับเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็เหลือบเหลือบมองคุณบอลหน่อยๆ
เออเออ
อ่าที่ผมต้องการคือนั่งหรือหมอบครับเนี่ยหูลู่เห็นไหมมองมองยกหน้าผมแล้วตาไม่หลีแล้วตากลมแล้วเนี่ยหูกระดิกค้างละเริ่มค้างคราวนี้ถามว่าเอหูกระดิกเนี่ยแล้วเริ่มค้างอะดียังไงวิต่อวิถ้ามัน relax ยาวๆหูมันจะกระดิกค้างครับมันเหมือนกับมันยังไม่ปลดล็อกเต็มที่แต่มันก็เริ่มมาแล้วอะแบบเฮ้ยตกลงฉันตกลงพ่อบอลนี่แข็งแรงกว่าฉันใช่ไหม เห็นไหมเริ่มมองมอง eye contact เห็นไหมยกหน้ามองมาเห็นไหมไม่มีขนมของล่อถ้าเราใช้ของล่อเป็น reward นะครับมันจะชินกับการเป็น reward แต่ที่เราต้องการคืออย่างที่บอกคือช่อง behave คือการกระทำที่ควรจะเกิดขึ้นเองโดยที่ภาพจำของเขาต้องจำว่าเราแข็งแรงเมื่อไหร่ที่เราแข็งแรงแล้วเราไปสอนด้วยขนมช่อง skill แบบนั่งหมอบคอยกิ้งอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็น double เพราะมันรู้สึกว่าคนเนี้ยฉัน sincere ฉันยอมรับแต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราไปสนใจช่วงนั่งแล้วกินขนมเลยหรืออะไรก็ตามครับมันจะเป็น reward นี่พอเราไม่มีขนมครับมันไม่ทำเลยเป็นที่มาว่าที่พี่บอกผมว่าเจอไฮไหม ใช่ปะนั่นคือ reward training อ่าไม่นั่งแสดงว่าไม่รู้สึกปลอดถึงความปลอดภัยเพียงพอมันก็เลยไม่นั่งไม่หมอบคุณบอลอีกสักรอบแล้วเขาเดินตามคุณบอลหย่อนให้เขานิดนึงนะสายไม่ต้องตึงตลอดเวลาอยากเช็คด้วยว่าถ้าเราหย่อนอ่ะเขาเดินตามเราจริงไหมเวลาหยุดอ่ะเขาเริ่มหยุดเป๊ะหรือยังเกือบเป๊ะดึงอีกนิดนึงครับเป๊ะนะก็เกือบเป๊ะนะแต่ถามว่าทำไมเราต้องเป๊ะขนาดนั้นในเมื่อมันหยุดแล้วเราไม่อยากให้เขาเลือกในจังหวะแรกครับเราอยากสอนเขาว่าเฮ้ยถ้าพ่อบอกให้อยู่นี่อยู่นี้บางทีน้องหมาบางตัวอาจจะหยุดก่อนอ่ามันจะได้เฉียงเฉียงเหมือนอย่างน้อยเราจะรู้สึกว่าฉันเลือกได้นะบางตัวเยอะกว่านั้นครับไปยืนข้างหน้าไปนั่งมองหน้าอย่างนี้เลย <laughs> ก็มีเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ให้เขาทำเกินดูเหมือนฉลาดใช่ครับฉลาดกับเราแบบมีเหลี่ยมหรือในทางที่ผิดถามพ่อหรือยังว่าพ่อชอบหรือไม่ชอบพ่ออนุญาตหรือไม่อนุญาตนะครับให้เขาเป็นนิสัยเคยชินอันนี้ร่วมมือร้อยนะอ่าเห็นไหมมองหน้าผมเริ่มมองหน้ายกหน้าถ้ามองแอบเห็นมองเห็นนะตอนนี้จะตากลมละตาจะเปลี่ยนเพราะหูหางตาแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกครับมันจะเปลี่ยนไป
ตากลมจริงๆด้วย
มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันดูมันดูโอเคนะคือมันมองหน้าผมมันยกหน้าละหูมันเริ่มส่ายไปส่ายมาละแต่มันไม่นั่งรูปธรรมไม่ชัดเราก็จะพอเลย เราจะเอาแค่รอบเดียวเนี่ยนั่งละอ่าหูกระดิก
วนไปวนมาไม่ไม่นั่งสัก
พอสวอยมันเยอะๆปุ๊บมันรู้สึกว่าฉันเนี่ยเก่งโคตรๆมาถึงส่วนสำคัญละพี่ต้องยืน smart smart แล้วพี่นับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าเราเซ่เก่งมากแล้วก็จับตัวแล้วก็พอ
โรเซ่เก่งมากลูก
ใช่แล้วพี่อุ้มเลยที่จะอุ้มพี่จะเห็นมันเกาตัวถ้าพี่เห็นการเกาตัวเลียเท้าเลียเพศนั่นคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวก ถ้าสมมติมันมีบ้างแสดงว่ามันกำลังปรับตัวแสดงว่ามันคิดตามแล้วสิบห้าวิเราจะให้คุณปิ่นลองต่อนะครับโอเคแล้วก็ให้โรเซ่อยู่ซ้ายมือนะครับยืนตรงเส้นเลยครับยืนยืนพอดีเส้นเลยโอเคพอเขาเดินตามนิดนึงคุณปิ่นหย่อนให้เขานิดนึงตึงไปหน่อยอ่าใช่หย่อนนิดนึงอ่ะปุ๊บแล้วให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้านะครับถ้ารอบนี้มันลด defense เร็วเราก็จะปล่อยหย่อนเราจะรอกระทั่งโรเซ่เขาเข้าใจและยอมรับนะครับแต่ต้องเรียนรู้ผ่านเราก็คือจังหวะแรกต้องอยู่ซ้ายมือหย่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าบิดเสียงสูง
โรเซ่
เก่งมาก ควร
จบเฉย
จบเฉยเลยเห็นไหมก็บอกแล้วไม่มีอะไรเลย